วันจะให้เพลินเสียลืมป้าลุง
กลิ่นน้ำปรุง
เสน่ห์เมืองกรุงเลิศลอ ไทยรำจนฐานมันหัก อีการ้องชัก
พี่ก็ชักเศร้าสร้อย 5 ปีกว่าตั้งตารอคอย หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าห่วงคอยหา ว่า เอา ร้องผิด
นั่งคอยนับวันตั้งตา
จนหญ้าคาสูงขึ้นมาท่วมหัวพี่เอง